ชีวิตน่าเบื่อเหมือนเรือไม่มีจุดหมายหากินเลี้ยงกายด้วยใช้แรงงานของเราเนี่ย อันนี้ก็วันกรรมกร
นี่แหละค่ะปล่อยเพลงลับเพลงเด็ดเลยแหมละตรงวันแรงงานพอดีนะคะนึกขึ้นมาได้ก็ร้องเลยเพราะนี่คือเพลงที่พ่อชัยชนะบุญโชติจรดปากกาแต่งเก็บไว้นานแล้วค่ะไม่เคยได้นำไปอัดเสียงและนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในจำนวนเพลงอีกเกือบ200เพลงเลยนะคะที่ศิลปินแห่งชาติของเราเนี่ยแต่งแอบเก็บไว้ไม่มีใครรู้ละค่ะก็ยอมรับว่าอาจจะล่าช้าไปหน่อยเพราะส่วนใหญ่แต่งไว้เป็นเพลงแบบลูกทุ่งแท้ๆเลยเนื้อหาเนี่ยก็จะแบบที่เราคุ้นเคยค่ะเรื่องชีวิตท้องไร่ท้องนาอาจจะไม่หวือหวาเหมือนเพลงลูกทุ่งยุคนี้พ่อเลยบอกว่าก็เข้าใจว่าเพลงเนี่ยมันอาจจะไม่โดนใจหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าใครอยากจะรู้ว่าเพลงลูกทุ่งแท้ที่แม่นเรื่องสัมผัสฉันทลักษณ์การใช้คำเนี่ยเป็นยังไงพ่อยินดีนะคะให้เพลงไปร้องไปศึกษากันได้เลยว่าแต่คุณพ่อเก็บเพลงอะไรเอาไว้บ้างล่ะคะเนี่ยไปฟังพ่อกันค่ะ
มีทุกอย่างทุกเพลงเพลงถวายพระพรก็มีเพลงเกี่ยวกับสถาบัน เพลงเกี่ยวกับไอ้ลูกทุ่งชาวไร่ชาวนาชาวสวน อะไรเงี้ยน้ำท่วม แล้วก็กรรมกรผมแต่งในแบบสมัยเก่าๆอ่ะ มีสี่ท่อน สี่ท่อนมี ไอ้สมัยใหม่เขาเรียกท่อนฮุก ทุกท่อนนี่มันต้องเนื้อร้องทำนองต้องคล้ายๆกันฉันทลักษณ์ถูกต้องสัมผัสนอกสัมผัสใน แล้วก็ลูกทุ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คำว่าเป็นลูกทุ่งนี่ต้องลูกทุ่งจริงๆร้องยังไงต้องร้องเพลงให้ อะไรนะที่โบราณที่ว่า ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขน ใจน้อน้ำใจ ช่างทิ้งพี่ไป ไม่เคยเลี้ยวแล ลูกน้อย
พ่อบอกแต่งเพลงสไตล์เก่าก็จริงแต่ไม่ตำหนิอะไรกับลูกทุ่งรุ่นใหม่นะคะมองว่าสร้างสรรค์ก็หยิบจับสถานการณ์มาเรื่องใกล้ตัวอะไรก็แต่งกันเป็นเพลงแต่ก็ยังมีศิลปินรุ่นใหม่เหมือนกันที่มอบเพลงไว้ให้ก็เป็นลูกทุ่งวัยทีเลยนะคะน้องปานปานชีวาแหมคนนี้มารายการเราหลายทีแล้ว
มีตอนนั้นก็เจอกันที่
พ่อก็ให้เพลงกระท่อมรักหลังเก่าค่ะ
กมลสุโกศล ไปอัดที่ห้องนั้นเลย เออสุริยา จะลาลับทิวยอดไผ่ ลมทุ่งโชยไกล เห็นรวงข้าวไหวโอนเอ็นเมื่อมองท้องนา เมื่อเวลายามเย็น ทำให้หัวใจมันเต้น เมื่อเห็นกระท่อมหลังเก่า เนี่ย
ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ หลังตรวจพบก้อนเนื้อร้ายที่กระเพาะปัสสาวะและรักษาตัวมานานนับปี ล่าสุดมีข่าวดีว่าศิลปินลูกทุ่งชั้นครูพ่อชัยชนะบุญโชติรักษามะเร็งหายแล้ว แล้วก็พร้อมลุยงานต่อนะคะ จะร้องจะทำขวัญนาคในวัยเลข 8นี่พ่อบอกได้หมดขอให้ว่ามาค่ะ